เดี๋ยวละ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้
โอ้
เดี๋ยวเอาน้ำเลย you want
Love?
love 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 song
Look?
ลึก
What is look?
ลึกเป็นแบบเป็นพูดถึงลึกลับมันเป็นอะไรที่แบบว่า you know what no no แบบลึกลับลึกลับลึกลึกลึกลับ
Love? Look รัก
เออลึกลับอ่ะ
What is it?
No no love song
I love
love lover song yeah
love song. Okay.
โอเคค่ะ เบ๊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 เดี๋ยวเอาทิชชู่เปียกก่อนดิโอ้โหไอ้นมอยู่นั้นอยู่นั้นไม่ได้
Quarantine piano.
dirty dirty มาก สไตล์
Okay,
my style
okay, okay.
dirty I say สกปรก
<laughs>
เหนื่อยเอาใหม่เลยพี่เลย
Okay.
สวยมาก ไวโอลินเหรอเปล่า สวยสวยสวยนี่สวยมาก
Sorry, sorry.
You give me yeah thank you.